ยูจูขอบคุณ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณป๊อปครับ ดูด้วยดูด้วย แก พวกดูป๊อปด้วย อันดับสามนะครับพี่นางไอ้ยขอบคุณป๊อปครับยก ขอบคุณ ขอบคุณครับป๊อปขอบคุณมาก โอ้